อ่ะพี่น้อง แลงนี้ลุงพวนกะย่างหนู ซับเนี่ยหนูอันนี้หลายอยู่นะ มันเป็นบักลาบใส่เปียกแดงครับ เปียกแดง เปียกแดง ถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด นะ ลาบใส่เปียกแดงมื้อนี้ เปียกแดง ต้นแดงเฮานี่ละ บ้านเฮาถากเปียกมันมาก็มาลืบๆ เอามาฟักใส่เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว ลาบหนูนาใส่เปลือกแดง มันเป็นพิษณุเขาจังเลย พวกนี้ก็เอาใส่ตัวมันยัง โอ้ หนูสองตัว เอาออกมาสิเตรียมเขียงบ่ได้บัดนี้ ย่างแล้วล่ะ แต่ว่ามันฟง ใส่นี่เข้าไปก่อน เพื่อมันชุ่มชื้นเนาะ มันสิบ่ฟงหนี แต่อย่าลืมเด้อ ปรุงใหม่ ใส่น้ำปลาอีก เค็มเด้ ลุงพวน ใส่เปลือกแดง หัวข่า ละเอียดแท้นี่นะ จากนั้นลุงพวนเอาไปรวนก่อนพี่น้องนะ ไปรวนก่อน จั่งมาปรุงลาบ แซ่บแซ่บ โอ้ย ตำพริกลาบพี่น้อง ขั่วใหม่ๆ ขั่วเดี๋ยวนี้ล่ะ โอ้
นั่น
นั่น ตำบักเขือเป็นผู้ตำ ลุงพวนเป็นผู้ดูแล
เอาละ
เอาละ พอแล้ว พอส่ำนี้ละ พอเป๊ะๆ นี่ อย่าตำแหลกหลาย เอา โอ้ย หอม หอม แซ่บ ลาบหนูนา นี่ ใส่หม้อได้มื้อนี้ มันได้เลือกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พอใส่หม้อ เพราะว่าไปรวนไปอูมาคักแล้ว สุกแท้ สุก <coughs> ขั่วบักพริกใหม่อยู่ก็จริง แต่ว่าเป็นบักพริกขาว มันพริกแดงเนาะ มันอาจสีอาจจะบ่แดงเนาะ แต่ว่าเผ็ดแท้ มา บางคนก็ใส่หอม หอมบ้านเด้ครับ หอมนี่หอมปลูกเอง ใส่ตัวนี้ก่อนครับพี่น้อง บักเวอร์ นี่ครับ จ๊ะจ๊ะ จ๊ะจ๊ะเลยครับ ลาบหนูนาใส่เปียกแดง นี่พี่น้อง หอมใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลย นี่ โอ้ เท่านี้เดี๋ยวไม่นอนยังนี่ มาลุกขึ้นมากันนะ ใส่เข้าไป โอ้โห เสียงไว้ เสียงไว้ ชึบ มันบ่ใหญ่บ่เป็นดอกหนูนี่ แต่หลายหลายอยู่นะลุงพวน ลาบหนูนา เที่ยวว่าดอก เอา เอา โอ้ หนูนา หนูตีนต่ำ สุดยอด แซ่บแท้มื้อนี้นะ กินก็แซ่บนอนหลับ แก้จักหน่อย บ่ว่ากันพี่น้อง หนูตีนต่ำ หลายครับ มันมานำรถเกี่ยวข้าว แต่กี้บ่มีเด้ ปลาแดกบองบักเขือ แซ่บ หอมแดงบ้าน